ทุกคนกลับมาพบกับช่อง Lisa Tarot Reader กันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ Lisa ก็จะมาในธีมหัวข้อนะคะ ความรักในอีก สาม เดือนข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะคะ มีมาให้เลือกทั้งหมดเหมือนเดิมนะ สี่กองนะคะด้วยกัน กองที่หนึ่งค่ะ All in the Golden Afternoon นะคะ ไม่โฟกัสเลย All in the Golden Afternoon โอเค อันนี้เป็นกองที่หนึ่งนะคะ กองที่สองค่ะ Keeping Up นะคะ Keeping Up Keeping Up กองที่สองค่ะ กองที่สามนะคะ Growing Up Growing Up นะคะ กองที่สามค่ะ กองที่สี่ค่ะ Never Jams Today Never Jams Today เป็นกองที่สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าใครยังเลือกไม่ได้ให้กด pause ไว้นะคะ มีสติ มีสมาธิในการเลือกทุกครั้งด้วยนะคะ แล้วตอนนี้นะ ทางช่องก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ดูดวงเจาะลึกค่ะ แปดคำถามเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ หรือแบบ สาม คำถามเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ตอนนี้นะเราก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ เป็น วอลเปเปอร์ เสริมดวงเรศพระพิฆเนศนะคะ ตอนนี้มีโปรเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ สามารถเน้นได้ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือว่าการต่างประเทศนะคะ feedback ดีมากๆสำหรับ วอลเปเปอร์ นะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะที่ Facebook Messenger ค่ะ Lisa มิแซดมามาคิล่านะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ เลือกได้แล้วเนอะ ถ้าเลือกกันได้นะคะ Lisa จะขอไปทำนายให้กับผู้ที่เลือกกองแรกก่อนเลยนะคะ ผู้ที่เลือก All in the Golden Afternoon นะคะ เรามาดูความรักในอีก สาม เดือนของคุณจะเป็นอย่างไรคะ ใบที่หนึ่งค่ะ Nine of Swords แล้วก็ Two of Pentacles นะคะความรักในอีก สาม เดือนของคุณจะเป็นอย่างไร อือหือ ห้าไม้เท้านะคะ เจ็ดไม้เท้า ความรักในอีก สาม เดือนของคุณจะเป็นอย่างไรคะ สองดาบ และใต้สำรับนะคะเป็นหกไม้เท้า น่าจะ เรียกว่านะคะ มีการกลับไปกลับมาของคนรักเก่าเกิดขึ้นนะคะ Lisa มองว่ามันจะมี อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ในหลายๆอย่างนะคะ อันนี้ อันนี้มันดูโดยรวม โดยรวมนะ มันก็เลยจะแบบไม่ตรงกับใคร ใครแบบเป๊ะทั้งหมดอะนะคะ บางคนจะมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคในเรื่องของความรักนะคะ ก่อนในช่วงแรกนะ หรือว่าภายใน สาม เดือนที่จะถึงนี้นะคะ ออกแนวมีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะคะ มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งกับคู่รัก นะคะ หรือ มีปัญหาเรื่องการติดต่อสื่อสารนะคะ บางคนเดียวกับชาวต่างชาติคนไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้ต้องมีการเลือก ต้องมีการตัดสินใจ บางคนนะคะ อาจจะมีการ move on จากอะไรเดิมๆ อะไรที่เป็น toxic relationship หรือ อะไรที่ทำให้คุณเครียดกังวลนะคะ หรืออะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆ ในเรื่องของความรักนะคะ จะมีเกณฑ์ของการ move on เกิดขึ้นนะคะ นะ แล้วการ move on ครั้งนี้นะคะ จะทำให้คุณอะเหมือน ไปโฟกัสในเรื่องของการงาน แล้วก็อนาคตการทำงานนะคะ อนาคตของตัวเองมากขึ้นนะ การงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนนะอาจจะมีปัญหากันในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ Lisa มองว่าเป็นการดีนะ ที่คุณจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน เพราะว่าดวงนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานมากๆเลยนะ สำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะ นะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบดีๆอ่ะ เป็นอะไรที่แบบ เอ้ย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในเรื่องของการงานของคุณจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งนะ สำหรับใครที่เรียกว่า เอ่อ มีการทำงานประจำอยู่นานนะคะ จะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งหรือบางคนนะ มีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนก็เป็นไปได้นะคะ แต่เป็นอะไรที่แบบถึงคุณโสดนะ คุณก็แบบมีความสุขได้นะคะ เพราะว่าการงานการเงินของคุณดีนะคะ ถ้าความรักมันไม่ดีอะ Lisa มองว่าคุณจะ move on ไปก่อน ตัดออกไปก่อนนะคะ แต่ถ้าถามว่าในอนาคตอะมันจะมีความรักดีๆเข้ามาไหม มีคนดีๆเข้ามาไหมแน่นอนนะคะ มันจะมีความรักที่ดีๆ แล้วก็คนดีๆเข้ามานะคะ มอบความรักดีๆให้กับคุณแน่นอนนะ เพราะว่าดวงของคุณอะ เป็นดวงของราชินีนะคะ นั่นหมายความว่าคุณจะเจอคนที่ทั้งเหมาะสมกันในเรื่องของฐานะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าการเงินอะไรก็ตามนะคะ คุณจะได้คนที่เหมาะสมคู่ควรกับคุณเท่านั้นนะ ที่จะแบบมาใช้ชีวิตร่วมกับคุณนะคะ นะ เหมือนที่ผ่านมาความรักมันเป็นอะไรที่ไม่เหมาะสมไม่ลงตัวนะคะ มีอุปสรรคแล้วก็มีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันอยู่ นะคะ คุณน่ะดวงเป็นราชินี เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องได้คนที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรเท่านั้นนะถึงจะอยู่กับคุณได้นะคะ ในอนาคตมีแน่นอนนะคะ แต่ไม่ใช่ใน สามถึงหก เดือนนี้อะ Lisa มองว่าใน สามถึงหก เดือนนี้อาจจะมีการเขาเรียกว่า move on จากอะไรเดิมๆอะไรเก่าๆหรือว่าคนรักเก่าได้นะคะ พยายามคนเก่าก็พยายามกลับมานะ นะคะ แต่ว่า Lisa มองว่าคุณเลือกที่จะ move on นะคะ แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินมากกว่าค่ะ อืม เป็นประมาณนี้ โอเคนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะ และถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัว ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ Facebook Messenger นะคะ Lisa มีแซดมามาคิล่าค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นดูดวงเจาะลึก แปด คำถามเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ หรือแบบ สาม คำถามเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ และถ้าใครสนใจอยากจะบูชาเป็น wallpaper เสริมดวงเรียกทรัพย์พระพิฆเนศนะคะ ก็เพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นจะออกแบบให้ตามแต่ละบุคคลตามวันเดือนปีเกิดนะคะ สามารถเน้นได้ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพครอบครัวหรือการต่างประเทศนะคะ ก็ feedback ดีมากๆเลยนะสำหรับ wallpaper เสริมดวงเรียกทรัพย์พระพิฆเนศนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะที่ Facebook Messenger ค่ะ Lisa มีแซดมามาคิล่าค่ะ โอเค เรามาดูกองที่สองเลยนะคะ Keeping Up นะคะ คนที่เลือกกองที่สอง เรามาดูกันดีกว่าความรักของคุณอีกสามเดือนจะเป็นอย่างไร โอเค The Moon Queen of Swords นะคะ ความรักของคุณในอีกสามเดือนจะเป็นอย่างไรคะ The Chariot โอ้ Six of Cups ค่ะ The Star มา ใต้สำรับนะคะ สิบไม้เท้า แล้วก็ The Strength นะคะ Six of Pentacles โอเค The Hermit คุณน่าจะได้ดีลกับชาวราศีสิงห์ ราศีกันนะคะ ราศีกรกฎ ราศีกุมนะคะ ราศีท่านไหนก็ได้นะคะ ไม่ได้เกี่ยงกัน แต่ว่าไพ่มันขึ้นมานะ เป็นอะไรที่ก่อนหน้านี้นะ ความรักของคุณอาจจะค่อนข้างหนักหนานะคะ คือมันเป็นอะไรที่เหนื่อยแล้วก็ต้องแบกรับนะคะ ในเรื่องของความรัก แล้วบางคนก็มีความรักที่ไม่ชัดเจนด้วยก่อนหน้านี้นะคะ ภายใน สามถึงหก เดือนนี้นะคะ ความรักของคุณจะมีความชัดเจนมากขึ้น บางคนดีลกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ เป็นคนที่ independent มากๆเลย นะคะ สามารถอยู่คนเดียวได้ นะ คนที่โสดนะคะมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณได้ไปเที่ยวในสถานที่ติดน้ำนะคะ หรือโรแมนติก นะคะ ก็จะได้เจอกับความรักที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือไม่ก็เป็นความรักที่เขาเรียกว่ามีความต่างกันมากๆ อย่างเช่นต่างวัยนะคะ ต่างอายุกัน ต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรมนะคะ แต่มีความแตกต่างกันอย่างแน่นอน อาจจะ เป็นคนรักที่มาจากอดีตชาติ หรือเป็นคนรักเก่ากลับมาก็ได้นะคะ แต่มีแนวโน้มนะคะว่าจะเป็นคนใหม่ที่มาจากอดีตชาติมากกว่านะคะ นะเป็นอะไรที่แบบก่อนหน้านี้คนที่มีความรักอยู่เป็นอะไรที่คลุมเครือบางคนสถานะไม่ค่อยชัดเจนนะคะ หรือเป็นอะไรที่เป็นความรักที่เหนื่อยอะต้องแบกรับคุณเป็นฝ่ายตามตลอดนะคะ เป็นฝ่ายให้ตลอดอะไรอย่างเงี้ย นะคะ หลังจากนี้ความรักของคุณนะ คุณจะได้เป็นฝ่ายรับแล้วนะคะ เขาคนนี้นะสามารถช่วยเหลือคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การเงินนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของการงานด้วยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะแบบมีความสามารถหรือ potential ในการ support คุณนะคะ ในเรื่องต่างๆได้ นะ น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะย้ายที่อยู่นะคะ เปลี่ยนแปลงในเรื่องของแบบว่าอาจไปอยู่กับแฟนที่ต่างประเทศอะไรเงี้ย คือเรียกว่ามีความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็มีความ stable มากขึ้นนะคะ ในเรื่องของความรัก นะคะ ก็คือจะ มีความชัดเจนนะคะ คือมีสถานะเกิดขึ้น นะ หรือบางคนนะคะก็ อาจจะได้เป็นแม่คนเลยนะคะ มีบุตรมีลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการเปลี่ยนสถานะจากคนโสดไปเป็นคนที่แบบเออมีลูกมีอะไรอย่างงี้ ได้มีความเป็นครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ ได้มีไพ่ของการเฉลิมฉลองนะคะ บางคนอาจจะมีเขาเรียกว่างานวิวาห์เกิดขึ้นนะคะ หรือไม่บางคนก็อาจจะมีงานมั่นอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่เป็นอะไรที่แบบดีๆ เป็นอะไรที่เป็นโอกาสนะคะ ในเรื่องของความรัก นะ อย่างที่บอกว่าถ้าโสดมานานแล้วนะคะ เราก็ไปโฟกัสในเรื่องของงานเนี่ย บางคนทำงานหนักจนไม่มีเวลานะคะ ไม่มีเวลาโฟกัสในเรื่องของความรักเนี่ย ก็ จะมีเขาเรียกว่าเหมือนคุณแบบเปิดโอกาสให้ตัวเองมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะไป เขาเรียกว่าไปปาร์ตี้นะคะ มากขึ้นไปพบปะเพื่อนฝูงมากขึ้นทำให้เจอนะคะ คนรัก จากงานงานสังสรรค์งานเลี้ยงนะคะ อาจจะงานเลี้ยงของบริษัทก็ได้นะคะ เจอจากงานเลี้ยงจากการทำงานก็ได้นะคะ ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะ Lisa มองว่าคนคนนี้ที่จะเข้ามานะคะ สามารถดิวได้นะ เพราะว่า เขาก็มีอะไรหลายๆอย่างที่แบบจะช่วย support คุณนะคะ แล้วก็ คือ แล้ว Lisa มองว่าคนคนนี้ เหมือนจะเป็นฝ่ายให้แล้วก็เป็นฝ่ายตามด้วย คือ ไพ่ของ The Strength นะคะ ก็คือเป็นไพ่ของผู้หญิงเนี่ย สามารถ control สิงโตได้ นั่นหมายความว่า ผู้หญิงจะเป็นผู้นำ นะคะ ก็คือเขาจะแบบตามใจคุณทุกอย่าง ช่วยเหลือคุณทุกอย่างนะคะ แล้วก็เหมือนแบบ คอยเป็นฝ่ายตามบ้างแล้วนะคะ อืม ไม่ได้เป็นฝ่าย คุณไม่ได้เป็นฝ่ายตามฝ่ายเดียวแล้วนะ สำหรับคนกองที่สองนะคะ อย่าพยายาม แบบยอมแพ้นะคะ ในเรื่องของความรัก ถ้ามันหนัก หนักหน่วงเกินไป ถ้ามันแบบไม่มีความเคลียร์เลย ไม่มีความเขาเรียกว่าชัดเจนอะไรเลยนะคะ ก็ตัดจบได้ก็ตัดจบไปนะคะ แล้วเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะว่าไพ่ดีๆภายในสามเดือนนี้เนี่ย ค่อนข้างเป็นอะไรที่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะ เป็นอะไรที่เป็นการเริ่มต้นที่แบบมีความสุข แฮปปี้ในเรื่องของความรักมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกน่าจะ เอ่อ คนที่แบบดีลกันมานานแล้ว คุยกันมานานแล้ว ก็มีเกณฑ์ที่จะได้มั่นหมายแล้วก็แต่งงานด้วยนะคะ ใครที่แบบมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ รอการมีบุตรมีลูกแน่นอนนะคะ ก็จะได้บุตรได้ลูกนะจ๊ะ สำหรับคนกองที่สองค่ะ ไพ่ดีมากๆนะคะ เป็น เป็นการดีล กับ Twin Flame Soulmate ของตัวเองนะคะ จากอดีตชาตินั่นเองนะ เลิศนะคะ ดีแบบ สิบ เต็ม สิบ ไปเลยจ้า สำหรับคนกองที่สอง โอเคนะคะ ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะ และถ้าใครสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัว ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ Facebook Messenger ค่ะ Lisa Miset Mamaquilla นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ดูดวงเจาะลึก แปด คำถามเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ หรือแบบ สาม คำถามเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ และถ้าใครสนใจนะ อยากจะบูชาเป็น วอลเปเปอร์ เสริมดวงเรียกทรัพย์พระพิฆเนศค่ะ เพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ feedback ดีมากๆ สามารถออกแบบให้ได้ตามวันเดือนปีเกิดแต่ละบุคคลนะคะ สามารถเน้นได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือว่าการต่างประเทศนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะที่ Facebook Messenger ค่ะ Lisa Miset Mamaquilla จ้า โอเค กองที่สามแล้วนะคะ Growing Up นะคะ เรามาดูกันดีกว่าความรักในอีกสามเดือนของคุณจะเป็นอย่างไรคะ คนกองที่สาม ขอให้ไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะ ความรักในอีกสามเดือนของคนกองที่สามจะเป็นอย่างไร ขอดูไพ่หน่อยนะคะ ความรักในอีกสามเดือนของคนกองที่สามค่ะ ความรักในอีกสามเดือนของคนกองที่สาม อืม ไพ่ต่างชาติขึ้นมาแบบชัดเจนเลยนะจ๊ะ ยังไงก็ต้องได้ดีลกับชาวต่างชาติแน่นอน เจ็ดถ้วยค่ะ เอ้ย ห้าถ้วยค่ะ sorry ค่ะ ว้าว โอเค ใต้สำรับค่ะ The Sun my God โอเคนะคะ โอ้โห ความรักดีมากๆเลยนะคะ น่าจะมีการเขาเรียกว่าได้ดีลกับคนทางไกลแน่นอนนะคะ อาจจะราศีเมษก็ได้นะคะ ราศีธาตุน้ำ กรกฎมีนพฤศจิกนะคะ ราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาแน่นอนนะจ๊ะ บางคนที่โสดนะ อาจจะมีตัวเลือกมี choice เข้ามาแบบหลายคนนะคะ แต่ละคนนี่โปรไฟล์ไม่ธรรมดานะคะ เป็นคนจิตใจดีด้วยนะคะ แล้วก็ อย่างที่บอกใครที่โสดมานานนะ จะได้มีชาวต่างชาติเข้ามาแน่นอน อาจจะเกิดจากการเดินทางนะคะ หรือ การแนะนำของครอบครัวก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นความรักที่แบบแฮปปี้สดใสนะ เพราะว่า The Sun ขึ้นนะคะ หรือบางคนน่าจะได้เปลี่ยนสถานะ จากแฟนนะคะ กลายเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย น่าจะมีการได้ย้ายนะคะ ไปอยู่ move แบบต่างถิ่นต่างแดน move แบบเงียบๆด้วยนะ นะคะ move แบบเป็นความลับนะคะ ไม่บอกใครอะไรอย่างเงี้ย อืม อยู่ดีก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศด้วยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณอาจจะได้ดีลกับ เอ่อ คนที่ เขาเรียกว่ามีพร้อมนะคะ มั่นคงทางด้านการงานของการเงินด้วยนะคะ เป็นคนที่แบบ อาจจะเป็นเจ้าคนนายคนนะ ทำ ทำเหมือนแบบทำงานที่เกี่ยวข้องนะคะ กับ กับเขาเรียกว่า ใน ในตำแหน่งสูงๆอ่ะ บางคนอาจจะดีลกับ ซี อี โอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็แบบ มีดีลกับคนที่อายุแตกต่างกันมากๆอะไรอย่างเงี้ย อืม เขาอาจจะแก่กว่าคุณมาก หรือคุณอาจจะแก่กว่าเขามากก็ได้นะคะ แต่มีความต่างทางด้านอายุแน่นอน นะคะ หรือถ้าใครนะคะที่ผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้นะคะ มีความรักแบบหลบๆซ่อนๆอะไรเงี้ย ไม่เปิดเผยปิดบัง แล้วก็แบบยังยึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆอะไรเก่าๆอยู่นะคะ คุณก็สามารถอยู่โสดได้นะ อยู่ตัวคนเดียวคุณก็แฮปปี้หลั่นล้านะคะ ไปโฟกัสในเรื่องของการเงินการงานนะคะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ยอยู่โสดได้แบบมีความสุขเลย เพราะว่าเขามีทั้งทุกอย่างนะคะ ต้นไม้รายล้อมไปด้วยเงินทองอะไรอย่างเงี้ย เขาสามารถที่จะฮีลตัวเองได้ดูแลตัวเองได้ดีนะคะ เปย์ตัวเองได้ นะ ก็เป็นอะไรที่แบบคุณจะมีความสุขแล้วก็แฮปปี้มากขึ้นนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะแก่กว่าคุณมาก หรือบางคนก็อาจจะเด็กกว่าคุณมากๆเลยนะคะ ไพ่เด็กกว่าก็ขึ้นนะ เป็นอะไรที่แบบ น่าจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ทั้ง The Star The Sun นะ นะคะ Lisa มองว่าถ้าคุณโสดมานานนะจะได้สละโสดแล้วนะคะ เตรียม เก็บกระเป๋านะคะ ได้สละโสดแน่นอนนะ ใครที่แบบมีความรักที่แบบเป็นฝ่ายตามตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ปรับเปลี่ยนสมัยนะ นะคะ ก็แบบว่าเป็นฝ่ายไม่ไล่ตามบ้างนะคะอืมแต่ Lisa มองว่าความรักของคุณกอนเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่แฮปปี้เป็นอะไรที่แบบคุณค่อนข้างที่จะมีความสุขกับชีวิตนะคะ ไม่ได้ซีเรียสมากในเรื่องของความรัก เวลาเวลาคุณแบบแฮปปี้มีความสุขปล่อยทุกอย่างไปตาม flow อะไรอย่างเงี้ย เออคุณจะเจอ นะคะ เนื้อคู่ค่อนข้างที่จะแบบสมฐานะเลยทีเดียวนะ แต่เป็นคนไกลนะคะ หรือไม่ก็แบบคนโสดก็คุณเป็นฝ่ายเลือกแล้วแหละตอนนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ของการที่แบบ มีคนเข้ามาให้เลือกหลายๆคนนะคะ บางคนก็แบบลองดูโปรไฟล์ตัดสินใจดูดีๆนะคะ บางคนแบบอาจจะตัดสินใจไม่ได้อะไรเงี้ย อาจจะเข้ามา สองสาม คนทีละ สองสาม คนอะไรเงี้ยนะคะ ก็พยายามแบบ เลือกให้ดีแล้วก็คบทีละคนไปนะคะ ค่อยๆศึกษาค่อยๆดูกันไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ เพราะว่า ไพ่ของความรักในสามเดือนข้างหน้าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะคะ แฮปปี้มีความสุข นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกอะมีเกณฑ์ที่จะได้แบบอยู่เป็นครอบครัว บางคนอาจจะไม่ได้แบบแต่งงานก็ได้นะ แต่แบบนึกออกปะว่าไปอยู่กันเป็นครอบครัวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยฝรั่งเขาก็ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการแต่งงานอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าเขาจะซีเรียสว่าเอออยู่ด้วยกันได้ไหม อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ย้ายไปอยู่ด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วอย่างที่บอกคุณมีเกณฑ์นะคะที่จะย้าย นะคะ มีการ movement นะคะ ย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนสูงมากๆเลยนะ สำหรับคนกองนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกอาจจะย้ายแบบไปเป็นครอบครัวกับแฟนหรือว่าสามีในอนาคตนั่นเองนะคะ พยายามอย่ายึดติดกับอะไรเดิมๆอะไรเก่าๆให้มากนักนะคะ อะไรที่แบบ ทำให้คุณแบบมีความคิดลบนะคะ หรือว่า negative เนี่ย ก็พยายามดึงตัวเองนะคะ หลุดออกมาจากวงโคจรเดิมๆซะนะคะ แล้วเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ เพราะว่า The Sun หรือความ abundance เนี่ย รอคุณอยู่นั่นเองนะคะ อย่าเอา energy ที่ไม่ดี energy ลบเนี่ย มาดึงตัวเองนะคะ ให้ติดเขาเรียกว่าเหมือนติดกับกับดัก ติดหลุมพรางนะคะ ทำให้ชีวิตของตัวเองไม่มีความสุขได้นะนะคะ เป็นอะไรที่แค่สามเดือนนะคะ คุณจะมีชีวิตที่ความรักที่เปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนนะคะ นะแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ คือมีความสุขมาก แฮปปี้มาก เหมือนทำให้โลกของคุณอะ กลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งนั่นเองนะคะ คือแบบไพ่ดีมากสำหรับคนกองที่สามนะ ให้แบบ หนึ่งร้อยเต็มสิบเลยจ้า ไพ่ดีเวอร์ ปังปุริเย่สุดค่ะ โอเคนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะจ๊ะ ถ้าสนใจดูดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะที่ Facebook Messenger ค่ะ Lisa Miss Mama Kila นะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะ ดูดวงเจาะลึกแปดคำถามเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ หรือใครสนใจแบบสามคำถามก็เพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ และตอนนี้ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นสำหรับ Wallpaper เสริมดวงเรียกทรัพย์พระพิฆเนศนะคะ สามารถเน้นได้นะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพหรือว่าการต่างประเทศนะคะ คือเราจะออกแบบให้ตามแต่ละบุคคลตามวันเดือนปีเกิดเนาะ แต่ละคนก็จะได้ไปไม่เหมือนกันนะคะ ใช้เวลาออกแบบประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ก็สามารถได้ไปนำไปบูชาแล้วนะคะ feedback ดีมากๆ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยนะคะ ที่ Facebook Messenger ค่ะ Lisa มีแซดมามาคิล่าจ้า โอเค กองที่สี่กันต่อเลยนะคะ Never Jam Today ค่ะ เรามาดูความรักในอีก สาม เดือนของคุณกันดีกว่านะคะ คุณกองที่สี่ ขอไพ่ช่วยบอกหน่อย Oh my god Nine of Swords กับ The World ค่ะ ขอดูความรักในอีก สาม เดือนของคนกองที่สี่หน่อยค่ะ The World ขึ้นนะคะ น่าจะมีเขาเรียกว่าได้เดินทางนะคะ แน่นอน The Star มาค่ะ The Devil ก็มาจ้า โอเคนะคะ Lisa มองว่าก่อนหน้านี้บางคนอาจจะมีความรักที่ toxic นะคะ หรือว่าเป็น friend with benefit อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้นะ แล้วก็ได้มีการเขาเรียกว่า move on เกิดขึ้นนะคะ จากความรักที่เป็น toxic relationship นะ บางคนมีปัญหาเรื่องของรักสามเศร้านะคะ ก็เรียกว่าจะได้เดินออกมาจากจุดๆนั้นนะคะ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ คุณจะได้เจอนะคะ เรียกว่าเนื้อคู่ Twin Flame ของคุณนั่นเอง เป็น Twin Flame Soulmate ของคุณมาแล้วนะจ๊ะ น่าจะได้ดีกับชาวต่างชาตินะคะ คนคนนี้สายเปย์นะจ๊ะ บอกเลยว่านิสัยรวย อืม เปย์คุณได้นะคะ แล้วก็น่าจะมีการเขาเรียกว่าได้เดินทางโยกย้ายนะคะ ไปมาหาสู่กันบ่อยๆด้วยนะคะ ในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย มีสิทธิ์นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะดึงดูดนะ ในเรื่องของทางเพศ สิบแปด บวกมากๆเลยนะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบมีแรงดึงดูดทางเพศมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องเอ่อระวังนะคะ ในเรื่องของอ่ะเช็คให้ดีๆ ไม่ได้มี ไม่ได้มีเมียอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเรื่องของมือที่สามอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเช็คดีแล้วโอเคลุยได้นะคะ เพราะว่า ไพ่ The Devil ขึ้นน่ะ มันก็โอเค สองถ้วยขึ้นด้วย The Devil ขึ้นด้วย นั่นหมายความว่านะคะ มันเป็นพัฒนาการความรักที่เป็นทั้งคู่เวรคู่กรรม แล้วก็คู่เสริมคู่สร้างคู่บารมีนั่นเองนะคะ ในคนคนเดียวกัน นะ คุณจะเจอคนคนนี้ ซึ่งเอ่อมันก็อาจจะมีช่วงที่แบบต้องลุย ต้องบุก ต้องสู้ ต้องอดทนนะคะ ในเรื่องของความรักนะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเขาเรียกว่าระยะทางก็ได้ บางคนแบบดีลกับชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอมีอะไรปัญหาแบบคิดถึงกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแบบมัน มันต้องใช้เวลาในการเดินทางหรือว่า ต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณอาจจะแบบย้ายไปอยู่กับเขาที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้อ่ะอย่างที่บอกนะคะ เขา support คุณได้ทุกเรื่องนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะ แล้วก็เป็นคนที่จะเข้ามาให้โชคให้ลาภคุณด้วยในเรื่องของการเงินนะคะ นะแบบมาช่วยในเรื่องของการเขาเรียกว่าย้ายนะคะ movement นะ ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ สูงมากๆนะสำหรับคนคนกองที่สี่เนาะ นะคะ ก็ แค่ระมัดระวังนะ บางคนน่ะ ดีลกับชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็เช็คให้ดีว่าไม่ใช่สกง scam อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถที่จะแบบคุยคุยได้นะคะ แล้วก็สานสัมพันธ์ได้เลยนะคะ แต่เช็คให้ดีแค่นั้นเองว่าเออเขาไม่ได้มีเมียมีมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ก็ลุยเลยค่ะ เดินหน้าต่อได้ บางคนอาจจะได้ดีลกับราศีมังกรนะคะ ราศีธาตุน้ำ ราศีกุมนะคะ ธาตุน้ำก็มีกรกฎมีพฤศจิกนะคะ ธาตุดินก็มาจ้า พฤษภกันมังกร ธาตุไหนก็ได้นะคะ ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของธาตุ แต่ว่าเป็นอะไรที่แบบ แน่นอนล่ะ นะคะว่า คุณจะมีความสุขแล้วก็ happy ในเรื่องของความรักมากๆนะคะ แบบมันเป็นอะไรที่เข้ามา complete คุณอะในชีวิตนะคะ อืม คือเขาแบบสามารถที่จะทำให้คุณมีความสุขได้นะ แบบ แบบเปย์คุณได้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็เหมือนมาเติมเต็มนะคะ ในสิ่งที่คุณขาดหายไปนะคะ Lisa ชอบสิบเหรียญมากกว่าสิบถ้วยอีกนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบเราสุข สุขทั้งกายสุขทั้งใจ นะคะ คือเหมือนแบบสิบเหรียญนะเป็นอะไรที่เออเราใช้เงินปรนเปรอในเรื่องของความสุขได้ด้วยนะคะ ก็แบบสุขกายสบายใจไปด้วยอะไรเงี้ย เป็นอะไรที่ complete เต็มสิบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือแบบไพ่ดีมากอะ ให้แบบ พันเต็มสิบเลยอะ คนกองนี้นะคะ จะได้เจอเนื้อคู่ twin flame แล้วนะคะ soulmate ของคุณที่คุณรอคอยมานานนะคะ ต่างชาติซะด้วยนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบเหมือนสวรรค์สรรสร้างเป็นข่าวดีให้กับคุณนั่นเองนะ เขาเป็นที่ปรึกษา ที่ดีให้กับคุณด้วยนะคะ ถ้าแบบคุณแบบมีปัญหาคิดอะไรไม่ออกอะไรเงี้ย ลองปรึกษาเขาดูนะ เขาจะแบบเรียกว่าให้ความ ความแนะนำ คำแนะนำที่ดีอะนะคะ ให้กับคนกองที่สี่ได้นะ นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ดีมากๆนะคะ ก็พยายามแบบเรียกว่า move on จากอะไรเดิมๆ อะไรเก่าๆได้ก็ move on นะจ๊ะ ไพ่ของการ move on ก็ขึ้นการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปต่างถิ่นต่างแดนขึ้นนะคะ ก็ไพ่ของความสุขนะคะ แบบสิบเหรียญนะคะ บางคนอาจจะได้มีการเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันก็ได้นะคะ กับคนรักนะ มีสิทธิ์สูงมากๆเลยจ้ะ สำหรับคนกองที่สี่ปังปุริเย่อีกแล้วนะคะ โอเค เลิศอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยค่ะ และถ้าใครสนใจนะ ดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ที่ Facebook Messenger ค่ะ Lisa มีแซดมามาคิล่านะคะ ตอนนี้อย่างที่บอกนะคะว่าเราก็มีโปรโมชั่นอยู่นะ ดูดวงเจาะลึกค่ะ แปดคำถามเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ หรือใครสนใจอยากจะบูชานะ เป็นวอลเปเปอร์เสริมดวงเรียกทรัพย์พระพิฆเนศนะคะ เพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ออกแบบให้ตามแต่ละบุคคลตามวันเดือนปีเกิดนะคะ สามารถเน้นได้ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักสุขภาพการต่างประเทศนะคะ feedback ดีมากๆ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ ที่ Facebook Messenger จาริซามิแซบนามาคิล่านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับช่อง Lisa Tarot Reader ด้วยนะคะ มันเป็นช่องใหม่นะนะคะ Lisa เพิ่งทำนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ